วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะเป็น อีกชุดละ <laughs> คงไม่เบื่อกันไปก่อนนะ จากเอ่อ The Bat Lego The Batman Movie นะฮะ เป็น ชุดที่ สำหรับเด็ก แปดถึงสิบสี่ ปีนะครับ เบอร์ เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ The Penguin Arctic Roller นะฮะ วันนี้ไปที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเดินผ่านเจอก็เลยหยิบมาเลย ปกติตัวนี้เป็นตัวที่จำไม่ผิดน่าจะเป็น Only at Target หรือว่า Toy R Us อะไรสักอย่างนะ ไม่แน่ใจ คือไม่ได้วางขายทั่วไปครับ เจอที่เซ็นทรัลมันหลุดมากล่องก็เลยหยิบมานะครับ มาดูกล่องก่อน ตอนแรกว่าจะไปจัดเคเฟสหรือไม่ก็สแกโคร เจออันนี้เลยเอามาก่อนเลย <laughs> ก็นี่นะฮะเลโก้ แปดจุดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง The Penguin Arctic Roller นะ อันนี้ figure minifigure น้อยครับ ได้แบทแมนกับ The Penguin แต่ว่า ตัว The Penguin เนี่ยมัน มันออกมาก็เฉพาะชุดนี้นะ กับอีกชุดมากับ Batcave นะครับ ชุดนั้นก็หลายหลายพันอยู่ LEGO The Batman เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง LEGO Life ในด้านหลังกล่อง นะครับ เห็นรถคันนี้สวยมากเลย ของเพนกวินนะ เล่นเกมมันนั่นด้วย รถคันนี้ยิงปิ้วปิ้ว มีกระสุนยิงได้นะครับ ลูกเล่นรถ ส่วนใหญ่เน้นไปที่รถอย่างเดียว เพนกวินกับแบทแมน Build Something Batman นะครับ เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง กล่อง เนี้ยนะครับ ซื้อที่เซ็นทรัลนะฮะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นะครับ นี่แบทแมน โอเค ประมาณนี้กล่อง สำหรับชุดนี้นะ โอ้โห ประกอบนี่รถนี่ ให้คู่มือมาสองเล่มเลยฮะ หนึ่งกับสอง นะฮะ หนึ่งก็ หนึ่งก็เป็น อ่า ช่วง ช่วงรถด้านล่างนะครับ สองก็เป็นช่วงแต่งเติมรถด้านบน โห รถแบบ นะฮะ รายละเอียดยิบเลย เยอะ นะครับ นะเล่มหนึ่งแล้วก็ต่อเล่มสอง นะครับ คร่าวๆนะ ที่ประกอบมานี่ชุดของแคทวูแมนของริดเลอร์นี่โอ้สู้ไม่ได้เลยอันนี้ละเอียดยิบเลย มันจะขึ้นมาเป็นรถได้เนี่ยโอ้รายละเอียดเขาเยอะมาก นะครับ นี่ก็ลูกเล่นนะยิงกระสุนได้เปิดท้ายเอาเอาเรือฉุกเฉินเพนกวินออกมาได้ นี่ในไลน์นะครับตอนแรกประกาศว่าจะไปจัดเคเฟสอันนี้ไงแบทเคฟ แบทเคฟนี่มีเพนกวินกับยานเป็ดมาด้วยนะ นะครับแต่รถคันนี้สวย อันนี้สกัตเลอร์โจ๊กเกอร์โมโจ๊กเกอร์รถของโจ๊กเกอร์ นะครับนี่ ดี ซี Comics Super Hero นะแล้วก็ไลฟ์นี้เช็คชิ้นส่วน อันนี้ ว่าชอบแบตเตอแรงอันนี้ให้แบตเตอแรงมาสามอันนะครับ นี่สามเลยปกติ โอเคไป ดู Batman ก่อน Batman ของคือทุกเซตนะนะส่วนใหญ่เซตที่มีจะมี Batman มาเกือบทุกชุดนะครับ นะครับ Batman ก็ ไม่ไม่โฟกัส Batman ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวกับที่มากับไอ อ่าโจ๊กเกอร์ไอ้นั่น The Riddler นะฮะ Riddler Lesser นะตัวเดียวกันนะครับ นะก็ นี่ หน้าก็จะเป็นสองแบบ นะครับ Batman นี่ได้ทุกชุดอยู่ละแต่ว่าหน้าต่างกันไป ก็ได้สี่ตัวแล้วแต่หน้าซ้ำตัวเนี้ย โอเคไม่เป็นไรมาดู ลูกเล่นนี่ไม่มีอะไรอยู่ที่รถอย่างเดียวเลย มาดูเพนกวินกัน ถอดหลังคามาเลยเออ เพนกวินนี่ตัวเล็กมากเลยนะ ขาจะเล็กๆขาแบบขยับไม่ได้ figure minifigure แบบขยับไม่ได้เทียบกับ Batman แต่มันใส่โหมดทรงสูงนะ เพนกวิน ดูรถดีกว่าถอดไป นะครับ นะโอ้โหรถคันนี้งามมากอะ High Fire แต่นี่เป็นเป็นสติกเกอร์นะ เป็นสติกเกอร์ แต่ว่าสติกเกอร์เขาโอเคอ่ะของเลโก้ นะครับ ใครเคยเล่นเกมน่าจะจำไอ้ปืนนี้ได้ ยิงปิ้ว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  เกมของ iPad นะ iPhone แล้วก็นี่ใต้ท้อง ยาวมากอ่ะ คืบเลย อันนี้เป็นปากเป็ด อันนี้เป็นสติกเกอร์นะ สติกเกอร์ แล้วก็ตรงนี้ก็สติกเกอร์ สติกเกอร์หลายจุดเลยอ่ะ นี่ก็สติกเกอร์ นะครับ ดูด้านในกัน ซูมได้ปะ แผงแผงควบคุมนะ ก็เป็นสติกเกอร์แปะเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ถ้าจะเอาเพนกวินลงไปนั่งนี่ต้องถอดไอ้หลังคามาก่อนนะ ก็ง่ายๆนะครับ ต้องจัดท่านิดนึง จัดใส่ไปเลย
ยืนขับเลยใช่ไหม
ยืนขับก็ขามันสั้นไง <laughs> รถมันใหญ่มากเลยอะแต่ว่าเพนกวินมันตัวเล็กเหนือ ประมาณนี้นะครับ ก็หลังคาปิด ตัวเพนกวินนี่เป็น minifigure เล็กๆกันนะ ที่ขาไม่มีจุดขยับ อืม โอเค อ่าเดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ก่อน อันนี้สองอันเนี้ยมันจะเป็นไอ้ กระสุนนะฮะ แต่กระสุนของเลโก้นี่แรงจัง เดี๋ยวจริงๆให้ดู เขาให้มาเผื่อด้วยอีกอันหนึ่งนะ นะครับ กดตรงนี้นะ จะโดนแบทแมนมา โอ้โห แบทแมนตายเลย นะครับ
อะไรหลุด
ไม่ <laughs> ยิงโดนแบทแมน ไม่ใช่นะปืน เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ ชิ้นส่วนให้มาเยอะนะ เหลือบานเลยอะนะครับ เหลือเต็มเลย เผื่อทำหล่นหายได้ ถ้าหล่นไม่อันหาไม่เจอเลยเนี่ย ก็ นะครับ อย่าไปพลาดเข้าตานี้ ตาเจ็บบอดได้เลยปะเนี่ย แรงครับกระสุน นะ แล้วก็ ลูกเล่นอีกอย่างนึงของเขาคือนี่ด้านหลัง แบทแมนฟื้นมาก่อน นี่ มียานเหมือน นะครับ เป็นเหมือนเรือเล็กกันนะสำหรับหลบหนีนะครับ ประมาณว่า Batman ไล่มาจนมุมแล้วก็ เอาเรือเล็กหนีลงน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่า boat does does not float นะ boost นะ คือว่าเรือเนี่ยลอยน้ำไม่ได้ไปลอยก็จม <laughs> ประมาณนั้นนะ ลอยไม่ได้ครับ เนี่ยประมาณว่า เปิดปุ๊บเรือหนีออกมา อย่างนี้นะ มาขี่ดูดิเพนกวิน นะครับเอามีร่มมาด้วยนะนี่ แต่ร่มแบบหุบนะฮะ นะครับมีนั่ง ประมาณเนี้ย นะครับแต่ลอยน้ำไม่ได้นะจมนะฮะ ก็ นะครับ อ่า LEGO The Batman Movie นะฮะ The Penguin Arctic Roller นะครับ ขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมครับ